อย่างเงี้ย
วินาทีแรกที่เจอ ยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไร ตอนแรกเลยฮะ
ตอนแรก
เชื่อไหมว่ามันจะเข้ามาช่วยเราให้สุขภาพดีขึ้นได้
ไม่ค่ะไม่เชื่อเลยหนูไม่เชื่อหนูไม่หนูไม่เคยเห็นนะหนู
วินาทีแรกเลย
หนูรู้จักกับอาจารย์สุพรรณมาเป็นสิบปีนะคะหนูรู้ว่าอาจารย์เนี่ยทำธุรกิจขายตรง
ครับ ครับ
แล้วหนูจะไม่มายุ่งมายุ่งตรงนี้เลย
อืม
พอฝากไปให้หนูกินอ่ะหนูก็สงสัยอยู่ว่าอาจารย์เนี่ยเขาเป็น อาจารย์เหมือนปรมาจารย์ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเลยก็ว่าได้ทำไมเขาถึงมาทำตัวนี้คือหนูเอามาหมุนหมุนดูอย่างนี้เลย
อืม อืม
ข้อดีของไอตัวนี้คืออะไรแล้วหมอคนนี้คือใครทำไมเราไม่เคยได้ได้ยิน
ครับ
คือสรุปเลยว่าหมอจีนโนเนมไร้สรรพคุณหนูก็เลยแบบไม่กินเลยอะค่ะไม่กินเลยตอนนั้น
สรุปแล้วก็คือไม่เชื่อนั่นเองนะฮะพอเจอวินาทีแรกคือไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ค่ะ
แล้วฟันธงว่าคนที่เอาไปให้ก็ เชียร์สิเพราะเขาอยากจะขายยาเท่านั้นเองโอเคไหม
<laughs> ใช่
นะฮะ
ถ้าถ้าอาจารย์พูดเรื่องธุรกิจอันนี้กระต่ายแต่จะไม่ไม่รับเลยนะแต่จะแบบปิดหูปิดตานี่อาจารย์ไม่ไม่เคยพูดเรื่องนี้กระต่ายเลย
ครับไม่เคยเล่าเรื่องธุรกิจให้ฟังแต่บอกแค่ว่าคนอื่นที่เขาเป็นมามากมายกว่าเราเขายังกลับมามีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะตอนนั้นก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาที่อาจารย์พูด
ทำไมเราจะ ครับ มันเป็นเรื่องปกตินะฮะอาจารย์คิดธรรมขันธ์จะบอกว่า เจ้ากรรมนายเวรยังไม่
ไม่ปล่อยใช่ค่ะใช่
ปลดปล่อยนะฮะเท่านั้นเองไม่เชื่อนะครับวินาทีแรกที่เจออ้าววกเข้ามาของคุณแม่แม่หลวยนิดนึงนะฮะคุณแม่หลวยคุณหวานเอามาให้
ค่ะ
วินาทีแรกเชื่อไหม
ทีแรกทีแรกก็ไม่เชื่อแหละแต่เขาบอกว่าอ้าวระหว่างเนี่ยจะตัดเต้านม
ไม่เชื่อเลย ครับ
กับกินยา
เออให้เลือก
ก็ ก็ จะเลือกอันไหน
เพราะตัดแล้วมันไม่งอกออกมาเหมือนหางจิ้งจก
ก็คิดอยู่นะคิดอยู่เอ๊ะ
ครับ
เราต้องเลือกกินยาก่อนสิ
ต้องลองก่อน
ก็เลยว่าต้องลองก่อน
อืม ครับ ก็เลยลองกับตัวเอง
ก็พอ ก็เลยลองลองไปพอดีขวดใหญ่เนี่ยไปครึ่งขวด
ครับ ครับ
ก็กินทีเต็มแก้วมือหนึ่งเต็มเต็มเต็มเอ๊ะทำไมมันเมาจัง
ครับ ครับอืม
อุ้ยเซเหลือเกิน
ครับ
เมาโอ้ยแล้วก็ง่วงนอน
ครับ
แล้วทีนี้โอ้โห มันปวดปวดมาก
อืม ยิ่งปวดขึ้นมาอีกยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อีก
แล้วนม นม นมก็พองพองเหมือนลูกโป่งยังว่าเอ๊ะทำไมอ้าวเราจะกินให้หายแล้วทำไมต้องพองพองขึ้นแล้วก็มีน้ำอะไรก็ไม่รู้ออกมาจากหัวนมอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
ก็เลยบอกโอ๊ย
เป็นน้ำเลือดน้ำหนองออกมาอีก
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วมั้งก็เลยว่างั้น
ครับ
เราหนีจากว่าหมอจะไม่ตัด
ครับ
อ้าวยังกลับเราจะต้องหันไปหาหมออีกเหรอก็คิดอยู่ในใจ
อืม ครับ
พอดีเห็นน้ำหวานมาบ้านอุ้ยวิ่งไม่ได้คิดชีวิตเลย วิ่งเอายาไปคืนไม่กินแล้วก็เลยบอกกับน้ำหวานว่าไม่กินยาเนี่ยกินแล้วดูที่ปวดแล้วพองพองขึ้นเหมือนลูกโป่งเลยว่าอย่างนี้
ครับ
ก็เลยบอกว่าอีกข้างก็เล็กอีกข้างก็ใหญ่อ้าวโอ้ยไม่ไม่ได้แล้วว่างั้น
ครับ อืม
ไม่กินโอ้ยแกก็ใจเสียเลยนะแกก็หวังดีอะนะ
ครับ ครับ
อยากจะให้ยายหาย
อยากให้เราหาย
แต่นี่เขาก็โทรมาหาผู้การ
ครับ
ผู้การเขาก็ถามว่าคนไข้อะกินยาไปขนาดไหน
ครับ
บอกเต็มแก้วเลยมือหนึ่งเต็มแก้วว่างั้นเดียว
ครับ ครับ
พักใหญ่ๆก็อีกแก้วโอ้โหกินแล้วไม่ต้องลุกไปไหนแล้วหัวทิ่มหัวตามอยู่อย่างนั้นแหละทำไมมันเมาจริงเลยเลยว่างั้น
ครับ ครับ ครับ
เลยแต่นี้
เสร็จแล้วครับกี่วันคุณยายกี่วันถึงถึงถึงอาการที่มันเป่งๆเหมือนลูกโป่งนี้เริ่มดีขึ้น
ก็ก็ ประมาณน่ะไอ้กินไปสองวันสองวันเนี่ย ครึ่งขวดน่ะ
สองวันนี้ อัดเต็มเลยเหรอ
เต็มเลย
โทรมาหาผู้ผู้การผู้การบอกอัดเต็มเลย
ก็ ไม่ใช่ผู้การไม่ได้บอกอัดเต็มเริ่มแรกที่เขามาให้อ่ะกินมากแล้วยิ่งหายไวก็คิดอย่างนี้
หรือยังไง ครับ โอ้โหตายเลยคราวนี้
<laughs> ก็กลัวเราละความกลัว
ด้วยความเข้าใจด้วยความเข้าใจตัวเอง
ตอนนี้ พอดี น้ำหวานเขาก็โทรมาหาผู้การผู้การเขาบอกคนไข้กินขนาดไหนเต็มแก้วเลยผู้การ
ครับ อืม
เลยบอกลดลดลดลงมาเหลือสี่สิบ
ครับ
ชั่วโมงกินทีชั่วโมงกินทีก็เลยว่างั้นอ้าวก็เลยตอนนี้เขาก็เอามาดูแลเขาบอกยายมากินยา
ครับ ครับ
ยายมากินยายายไม่ต้องเอาไปกินโอ้ยน้ำหวานไม่ทันใจมันก็เลยว่างั้นก็ฟ้าขวดยาไปบ้านเดี๋ยวลินเอง
เอาไปกินเองเลย
ลินเองมันก็ว่างั้น
โอ้โห ครับเอาล่ะกินไปกี่วันคุณยายนับวันได้ไหมอาการเริ่มดีขึ้น
ก็ ประมาณราวๆสี่ สี่ห้าขวด
สี่ห้าขวด
รู้สึกรู้สึกมัน
ลูกโป่งเรา
มันยุบ <laughs> ยุบลงแฟบลงแฟบลงอ่ะ
ยุบลง อ่า
รู้สึกว่าเอ๊ะ เออนมเราอีกข้างคงมันมองแล้วมันเท่ากันนะ
<laughs> เอาละนะฮะเมื่อทานไปได้ประมาณห้าขวดนะฮะนมเป็นลูกโป่งนี้กลับมาเท่ากับนมที่ ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ
ก็เริ่มดี
เริ่มดีขึ้นคือคือตัวนี้นับจำนวนขวดได้ประมาณห้าขวดแล้วทางพี่เพชรล่ะฮะเราเรารู้จักยาอย่างไรแล้วก็ทานไปผ่านไปประมาณกี่วันหรือกี่ขวด ก็คิดว่าเอ๊ะ มันน่าจะนะน่าจะใช่นะ
ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ปลกกมล
ครับ
สิริกาญจนะไพศาลหรือว่าพี่อิ่มด้วยนะครับที่
ครับอยู่ในห้องนี้ไหมฮะอยู่ในห้องนี้ไหม
อยู่ครับอยู่ที่เป็นผู้เปิดโอกาส
เอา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 ปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อยครับอยู่ในห้องนี้เอาโชว์ตัวนิดหนึ่งครับโชว์ตัวนิดหนึ่งวันนี้เราต้องค้นหาความจริงนะฮะอ่าโชว์ตัวนิดหนึ่งดูกล้องนิดหนึ่งนะฮะเออนะฮะนี่คือนี่คือผู้ที่ไปแนะนำให้รู้จัก
ครับผม ครับพอดี ครับพอดีคือมันเป็นประจวบเหมาะกับว่า
ครับโอเคครับอ่านั่งได้นะฮะนั่งได้
ครับอาจว่าเป็นเพราะว่าทำบุญไว้เยอะ
ครับ
พอดีเจอพี่เขาพี่เขาเคยมีอดีตว่ามีพี่ชายที่เป็นโรคไตแล้วก็เสียชีวิต
ครับ
พอเขามาเจอผมเป็นโรคไตนี่เขาก็คิดถึงพี่ก็อยากจะแบบจะทดแทน
ครับ ครับ
ก็เห็นผมเป็นก็เลยมาแนะนำว่ายาโน้นดียานี่ดีครั้งแรกก็พาไปกินที่อื่นก่อน
อืม ครับ ครับ
ก็
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆนะครับก็
อืม ครับ
รู้สึกแค่สดชื่นแต่ไม่มีผลนะครับจนกระทั่งวันนั้นหอบมาอีกแล้ว
ครับ อืม ครับ
มาอีกแล้วสะพายมาเต็มเลยมาถึงก็
อืม
นี่ไงคุณคุณเพชรเนี่ยอย่างงี้อย่างนี้ผมก็บอกโอ้ยผมเยินขนาดนี้แล้วผมเปิดท้องให้ดูด้วย
ครับ ครับ
ผมก็ บอกเยินขนาดนี้แล้วหมอยังเอาไม่อยู่เลยพี่จะให้ผมกินอะไรอีกแล้วผมก็ว่างี้
ครับอืม
ถ้าเขาก็เขาบอกว่า
รำคาญด้วยแหละเพราะมาหลายครั้ง
เขาก็หาใหญ่นะเขาจะมีเป้ย่ามของเขาเน่ะเขาก็ควักลงไปในย่าม
ครับ อืม ครับ
ควักออกมาก็ เอานี่นี่คนนี้แหละกินแล้วหายกินแล้วดีนี่คนนี้คนนี้
ครับ ครับครับ
เอาไปดูเขาเอารูปของอาจารย์คิดทำอาคารออกมาให้ดูวางอยู่บนพื้นผมอ่านเป็นอ้าว
ครับ ครับ
ผมบอกพี่คิดนี่ผมว่า
ครับ
เพราะว่าเคยรู้จักกับท่านอาจารย์มาก่อนครับก็อ้าว
พอรู้จักอาจารย์คิดนะฮะอืม
เอาอย่างนี้ละกันผมบอกงี้ผมไปเยี่ยม
ครับ
พี่เขาแล้วกันก็บอกงี้ผมก็บอก
ครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นบุญนะครับก็เลยไป
ครับ
ไปวันนั้นแล้วก็ทดลองมากิน
อืม
กินครั้งแรก
แล้ว ครับ
นะครับครั้งแรกก็ คือไม่ได้คิดอ่ะพอเอามาดูนะครับเอามาดูก็พลิกไปพลิกมา
คล้ายๆกันกับน้องต่ายไหม
มันเหมือนกับบริษัทอื่นนั่นแหละเพราะว่ามันหลอก
<laughs> ครับ
คือเราโดนมาเยอะนะครับก็
อืม
โดนมาเยอะก็เราคิดมันเป็นไปไม่ได้ก็เอาเถอะก่อนตายได้กินอะไรดีๆหน่อยก็ดีก็คิดอย่างนี้นะครับตอนกิน
ครับ ครับ
พอกินเข้าไปวันแรกวันรุ่งขึ้นนะครับก็คือรู้สึก ความรู้สึกก็คือสดชื่นมันมันดีกว่าทุกยี่ห้อที่กินนะครับ
อื ม ครับ
รู้สึกว่าเออขยับมันไม่ปวดตามข้อเพราะปกติคนเป็นไตเนี่ยมันจะปวด
อืม นะครับตามข้อต่าง
นะครับแล้วก็ แล้วพอทานไปเนี่ยระบบการการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยมันจะมีน้ำน้ำยาไหลออกมาเวลาเราล้างออกใช่ไหมครับ
ๆอืม อืม ครับ
ทีนี้ใช้ระยะเวลาเนี่ยครั้งหนึ่งประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที
ครับ
ในการเอาน้ำยาออกจากหน้าท้องออกมาเนี่ยประมาณ สิบ สิบสองถึงสิบห้า นาที
ครับ
นะครับแต่หลังจากที่ทานไปได้สามวันเนี่ยมันเร็วขึ้น นั่นหมายถึงว่าน้ำยามันมันใสขึ้น
อืม
แล้วก็พอยกน้ำยาเวลาเสร็จแล้วเนี่ยมาดูเนี่ยเอาฝ่ามือมารองดูอย่างเงี้ยมันจะใสมาก
ครับ อืม
มันจะไม่มีไอ้เยื่อบุผนังช่องท้องหลุดออกมาติดมาด้วยเพราะปกติปกติถ้าไม่ได้ดื่มยาตัวเนี้ยเราสังเกตพอยกขึ้นมาแล้ว
ครับ
ตายแน่กูตายแน่นะครับเพราะว่ามันจะมีคล้ายๆวุ้นนะครับหลุดออกมานะครับมันเป็นเยื่อบุผนังช่องท้องหลุดออกมา
มันมันจะมี เป็น อ่าติดออกมาด้วยนะฮะเป็น จากผนังลำไส้นะจากผนังในช่องท้องฮะ
พอดูแล้วกูคงไม่นานหรอก
อืม
เวลาเวลามองนะครับตอนนั้นคือคิดในใจว่าถ้ามันหลุดอย่างนี้ทุกวันกูไม่กี่วันไปแน่นึกในใจอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
แต่หลังจากที่ทานไปได้แค่ไม่กี่วันนะครับพอมาดูเฮ้ย
อืม
มันใสนะครับมันหายไปนั่นแสดงว่าผนังช่องท้องเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น
ครับ
นะครับก็เลยมีความเอ้ย ใช่แล้วล่ะก็เลยต้องเข้าไปใน Google นะครับเข้าไปใน
ครับ
Google แล้วก็ไปดูไปศึกษาว่าหญ้าหนอนช่วยอะไรบ้าง
ไปศึกษาดูอีกทีหนึ่ง ครับ
คักงกหรือคางคกที่ใครเรียกเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะครับก็ดูทุกยี่ห้อทุกขนาดทุก
ครับ ครับ
ชื่อยานะครับมั่นใจเลยครับพอทานได้ครึ่งขวด
อืม
โยนยาโรงพยาบาลเลยครับ
ครับ
ยาโรงพยาบาลผมไม่กินตั้งแต่กินขวดใหญ่ไปครึ่งขวดครับทุกวันนี้ก็ไม่ได้กินยาโรงพยาบาลครับ
ครับ โอ้โห
ขอบคุณครับ
คือเมื่อก่อนนี้จะมีทั้งการล้างหน้าท้องแล้วก็ทานยาโรงพยาบาลด้วยแต่ตั้งแต่ครึ่งครึ่งขวดยานี้นะ
ครับผม ครับผมคือ
แล้วไม่ได้ทานเลย
คือผมนี่นอกจากเป็นไตแล้วนะครับเป็นไตเป็นหัวใจโตความดันโลหิตสูงและก็เป็นโรคปอดทำงานช้า
ครับ โอ้โห
นะครับนอกจากนั้นยังเป็นโรคทอมซินอักเสบเรื้อรังด้วยนะครับคือเป็นเยอะนะครับแต่ว่า
ครับ
ไหนๆจะตายอ่ะ
ครับ
ถ้าตายทั้งทีเอาชีวิตเป็นวิทยาทานก็ดีก็เลยทิ้งเลยครึ่งขวดในเมื่อเรารู้ว่ายาตัวนี้มันมีตัวยาที่ไปรักษาที่ต้นเหตุ
อืม ครับ ครับ
และทำไมเราต้องไปกินยาปลายเหตุอีกผมก็คิดอย่างนี้ผมก็เลยทิ้งไว้แต่เวลาไปหาหมอก็เอายาที่อยู่ที่ที่ที่ซอกประตูละเอาออกมาไปส่งหมอ
ครับ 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 อืม
นะครับพร้อมทั้ง
ก็
สมุด
เหมือนกับหลอกเขานั่นเอง
นะครับ
หรือเปล่าหลอกไหม
คือถ้าไม่หลอกก็
เขาก็ยัดให้กินอยู่ดี
เขาก็จะด่าเรา นะครับเราก็ต้องหิ้วไปให้เขาว่าเรากินยายี่ห้อนี้แหละครับ
ครับเอาละนะฮะครึ่งถือว่าครึ่งขวดตัวเองเริ่มตอบรับนะฮะแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มจะฟันธงแล้วล่ะว่าดีขึ้นอ่านิดหนึ่งครับในส่วนของน้องแอนน้องแอนนี่คือ
ครับผม
ตอนที่ ย้อนกลับนะฮะตอนที่คุณหมอฟันธงแล้วแน่นอนครับตัวเองก็คือหมดกำลังใจ จากญาติพี่น้องแต่ที่แน่ๆก็คือยังพอมีคุณแม่อยู่ยังพอมีคุณแม่นะฮะที่ที่ยังให้กำลังใจอยู่คนใกล้ชิดนั่นเอง
ค่ะ
แล้วฮั้วลักเซียมเนี่ยน้องแอนมารู้จักได้อย่างไร
ความมหัศจรรย์มันมีจริงนะคะ
นะ
เพราะว่าน้องน้องแอนนี่ไม่ยังไม่เห็นขวดยานะคะ
ครับ ครับ
นอนป่วยรอวันเผาอย่างเดียว ก็
ขนาดนั้นเลย
คงจะเดชบุญนะคะ
ครับ
กุศลบุญเขาเลยอธิษฐาน
ครับ
แรงอธิษฐานก็เออ
ครับ
ก็ขอขอบคุณคุณพี่เรืองระวีบุญสร้อยธนาธิรินะคะ
ครับ อยู่ในห้องไหมฮะปรบมือให้หน่อยครับ
ค่ะ ถึงพี่เขาจะยังไม่อยู่ตอนนี้ก็คือติดธุรกิจนะคะก็ขอบคุณ
ไม่อยู่นะฮะ ครับ
ที่ท่านได้ช่วยเหลือก็
ครับให้รู้จักกับยานี้
ชีวิตของน้องแอนค่ะ
ครับ
ก็ความมหัศจรรย์เนี่ยก็คือเจ็ดปีไม่เจอกันค่ะ
ครับ
แล้วต่างคนก็ต่างไม่รู้อยู่อยู่ที่ไหนแล้วน้องก็อยู่ต่างจังหวัดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วโทรศัพท์เราก็ต่างคนก็ต่างไม่ได้ติดต่อแล้ว
ครับ
ก็ อาจจะบุญกุศลเนี่ยเขาได้เบอร์โทรของพี่ชาย
ครับอืม
ที่ทำงานอยู่การบินไทยนะคะ
ครับ
ก็ไปได้ขอเบอร์ถามพี่ชายว่าแอนอยู่ไหน
ครับ
พี่ชายก็บอก อยู่ที่บ้าน
ครับ
รักษาตัวอยู่ป่วยหนัก
อืม
ก็เลยขอเบอร์โทรของคุณ ของแอนไป
ครับเขาก็เลยโทรหาเลย
ค่ะพอโทรหาน้องแอนบอกว่าแอนป่วยเป็นอะไร
ครับ
แอนก็บอกตอนนี้เป็นวัณโรคปอด
ครับ
แล้วก็เป็นโรคไตด้วย
ครับ
ในช่วงระยะนั้นไม่มีใครกล้าเปิดเผยหรอกค่ะ
ครับอืม
ก็คือตัวเองมันจะไม่รอดอยู่แล้วถ้าตายไปก็ให้เขารู้ทีหลังแล้วกัน
ครับ อืมครับ
ใช่ไหมคะก็หลังจากนั้นมาเขาก็บอกว่าเขามาเจอยาฮั้วลักเซียมเนี่ย ตัวยามันหกสิบเจ็ดตัว น้องแอนไม่ไม่รู้ขวดยาเป็นยังไงอะไรสรรพคุณอะไรจะยังไงคือยังไม่รู้สักอย่าง
ครับ ครับ
ก็บอกว่า ก็ถามพ่อถามพี่ที่ดูแลนะคะว่า
ครับ
หมอเขาจะสั่งห้ามห้ามคนกินสมุนไพรเป็นอันขาดเพราะช่วงที่เรารักษาตัวหนักๆเนี่ยคือไตมันติดเชื้อ ปอดทุกอย่างมันมันไม่มันไม่รับแล้วห้ามคุณ
อืม
ห้ามห้ามคุณกินถ้ากินขึ้นมา เป็นอะไรมาหมอไม่รับผิดชอบค่ะเพราะ
โอ้เป็นคำพูดที่ฮิตมากเลยนะสำหรับคำนี้แล้วเป็นคำพูดที่สกัดพวกเราไม่ให้ไปทานอย่างอื่นเลยถูกไหมฮะอันนี้คือใครเป็นอย่างนี้บ้าง นี่คือเรื่องจริงนะฮะหมอบอกว่าเป็นอ่าเป็นโรคนี้อย่ากินสมุนไพรอื่นๆเด็ดขาดหรือกินอะไรนอกจากที่คุณหมอสั่งถ้าเป็นอะไรขึ้นมาหมอไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบค่ะ
แต่ความรู้สึกน้องแอนวินาทีนั้นทำไมถึง
วินาทีนั้น กินก็ตายไม่กินก็ตาย ก็ตัดสินใจว่าพี่ลองส่งยามาให้น้องดูแล้วกัน
อืม ครับ ครับ
น้องจะลองกินดูบอกเนี้ย
ครับ
ก็ประมาณเขาส่งด่วนไปเลยนะคะ
ครับ
อีกวันเขาส่งไปถึง
ครับ
ไอ้ สภาพของน้องตอนนั้นก็คือ ลงจากบันไดไม่ได้
ครับ
ก็ตัวยาไปแม่ก็เอาให้กิน
ครับ
แม่ให้ให้กินให้ทานให้กินพอกินได้พอประมาณ วันแรก
ครับ
เปิดแก้วแรกเข้าไปกินเข้าไปในหัวรถไอ้ขนลุกสู้เลยอ่ะขนแขนก็
ขนลุกขนหัวลุกสู้เลยอ่ะ
มันเหมือนคล้ายๆแบบยามันวิ่งไปทั้งตัวเรา
ครับ ครับ
ได้สักประมาณอีกวันหนึ่งทีเนี้ย กินแล้วออกกินออกเลยค่ะ
ออกนี่คืออะไร
คือ
อ้วก
สองสองนาทีอ้วกด้วยแล้วก็
หรือ
นั่นแหละห้องน้ำค่ะ
หนักเลยนะฮะก็คือทั้งทั้งปากทั้ง
ขับถ่ายหนักเลย คือกินได้แค่สองนาทีพอทานอาหารเข้าไปสองนาทีออกเลย
อออกหมดเลย ครับ
สองนาทีคุณต้องรับทุกอย่างแหละสภาพคือคาน ถ่ายคานฉี่อยู่กับที่ค่ะ
ครับ
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดหนึ่ง พอเข้าไปทานแล้วมันมันออกทั้งปากออกทั้งทั้งบนทั้งล่างอย่างเงี้ย น้องแอนรู้สึกยังไงท้อไหม
ก็
รู้สึกอยากทานต่อไหมถ้าธรรมชาติพี่น้องเราเจออย่างนี้เขาจะทิ้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงทานต่อเพราะอะไร
คิดว่า มันก็ไม่มีอะไรที่จะรักษาแล้วแหละแล้วพี่เขาก็จะกำชับว่ายาตัวนี้มันจะไปเคลียร์ทุกอย่าง
ครับ
ก็จะกระทุ้งก็เลยอ่ะในเมื่อกูจะตายตายอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
จะอยู่หรือจะตายก็ลองมันเลย สู้ค่ะ
ครับ
มันจะออกประมาณได้สองหรือสามวันค่ะมันปรับสภาพก็คือล้างเคลียร์ทุกอย่างตัวที่ดำแล้วผอมนะคะตอนนั้นน้ำหนักเหลือสามสิบเก้าค่ะ
อืม โอ้โห
เขียดแห้งค่ะผีที่เขาเรียกดาด้าศพสภาพศพคนที่ตายยังไม่น่ากลัวเท่าน้องค่ะใน
น้ำหนักสามสิบเก้าเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืมครับ กี่วันครับที่ทานไปแล้วก็เราเราหยุดถ่าย ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะไม่ออกแล้วแล้วก็กี่วันที่รู้สึกว่าตัวเองมันเริ่มเริ่มแข็งแรงแล้วกี่วันที่ตัวเองคิดว่า
ค่ะ
เอาละใช่แล้วล่ะสำหรับตัวนี้
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์เดียวเองเหรอ
ค่ะอาทิตย์หนึ่งปรับสภาพ
อาทิตย์เดียวนี่คือปรับสภาพ
ค่ะ
บนล่างไม่มีแล้วไม่ออกแล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วร่างกายเป็นยังไงหลังจากที่ลุกไม่ไหวที่เดินไม่ได้
ก็ ไอ้พวกเซลล์กล้ามเนื้อนะคะจากที่มันแห้งมันฝ่อเนี่ยมันเริ่มมีอาการปวดแหละ
ครับ ครับ
มันจะไล่ไปทุกลำตัวเราเลยตั้งแต่ขาจดหัวนะคะมันวิ่งปวดทรมานกลางคืนก็นอนไม่ได้
อื ม ครับ ครับ ครับ
มันปวดแบบ
แต่เราต้องสู้
แต่ก็ใจสู้ค่ะ
เพราะผู้ส่งยาไปกระชับด้วยหรือว่ากำชับเรานิดนึงกระชับด้วยต้องสู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และทั้งหมดทั้งมวล ทานไปกี่วันกี่ขวดถึงถึงลุกขึ้นเดินเองได้
ประมาณขวดหนึ่งนะคะ
ขวดเดียวเองเหรอ
ขวดหนึ่งค่ะ
ขวดเดียวทำให้เดินได้ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ก็ที่ที่ดีใจที่สุดนะคะพอน้องเดินลงจากบ้านได้
ครับ ครับ
น้องก็ คุณแม่นั่งอยู่
ครับ
ข้างล่างนะคะ ความที่น้องดีใจ
ครับอือหือครับ
น้องก็บอกเดินไปหาแม่ค่ะ
ครับ
น้องบอกแม่หนูไม่ตายแล้วค่ะน้องบอกเงี้ย
ครับโอ้โห
ค่ะ
ปรบมือให้เธอด้วยฮะ นี่คือความรู้สึกนะฮะของผู้ที่ได้ดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมอ่ะปรบมือให้ทั้งสี่ท่านด้วยฮะ นี่คือสิ่งที่เราทำให้แล้วนะครับวันผู้ป่วยยิ้มได้ครั้งแรกนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันวันที่ สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามคำเรียกร้องและก็ตามคำเชิญที่อยากจะเจอว่าวันนี้อยากจะติดตามดูว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมผ่านพ้นไปแล้วหลายวันหลายเดือนหลายปีปัจจุบันร่างกายเขาเป็นอย่างไรวันนี้เราพบคำตอบกับพวกเธอทั้งสี่คนแล้วขอเสียงปรบมือให้ กำลังใจท่านอีกครั้งหนึ่งครับทั้งสี่ท่านครับ เลิฟทีวีนะฮะช่วงทางเลือกสู่ทางรอดเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับจะเป็นใครโรคอะไรที่ท่านอยากจะติดตามผู้ป่วยเคสไหนที่ท่านอยากจะให้พวกเรานำมามาสัมภาษณ์สดๆกันอยู่ที่นี่นะฮะเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนี้แล้วโทรเข้ามาได้นะฮะตลอดเวลาเดี๋ยวเราจะหาคำตอบให้ท่านที่นี่ที่เดียวนะครับบริษัทเลิฟยูประเทศไทยค้นหาคำตอบให้ท่านได้อย่างแน่นอนสำหรับผมพิธีกรดำเนินรายการวันนี้ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ